เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Seven Knight Rebirth นะครับผม วันนี้ขออนุญาตมาตอบคำถามสำหรับคนถามใต้คอมเมนต์นะครับทำไมคนถึงทำไมพี่หมีไม่ตีมังกรครับทำไมข้ามไปวัวเลยนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนกระดานหมากรุกสรุปเปิดตอนไหนนะครับ เพราะว่าอันนี้เราสามารถไปเลือกกระดานหมากรุกเพื่อจะทำ quest เนี่ยเอาบิสกิตได้นะครับ สรุปหมีไปหาข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว ก็ปรากฏว่าจะมาวันที่ สอง ตุลานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่มานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดจะเริ่มมาให้รีแบบ cool ๆเลยหมีก็แนะนำใครครับ ที่แบบต้องการจริงๆนะตลาด คือแทโอเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเติมเงินยังไงมันก็ได้อยู่แล้วเห็นไหมเพราะว่า rate เนี่ยมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตอนเปิด หนึ่งร้อย โลนะ เพราะฉะนั้นตัวละครนี้ต้องเอาจริงๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่คิดว่าเฮ้ยวันแรกผมยังเล่นยังรีไม่เล่นไม่ได้เอาบิสกิตไปเลยครับ อันนี้แนะนำนะสำหรับ role ที่ใครอยากจะเล่นจริงๆเอาบิสกิต อ่าตัวนี้ต้องใช้ก็คือเอสปาดาแต่เอสปาดาสามารถเอาโทปาสามพันแรกได้นะ ลีน่าไม่ต้องครับเติมเงินครั้งแรกได้อยู่แล้วไม่เป็นไร แล้วก็นี่เลยยูชินเอาไว้ผ่าน พี บี อี นะครับ แต่หลักๆอะที่ควรต้องรีหาจริงคือบิสกิต ส่วนแทโอก็อย่างที่บอกครับก็อาจจะต้องลงทุนน่ะ เติมเนี่ย สักร้อยโลเนี่ยมันก็จะมีโอกาสออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไงมันก็จะมีโอกาสออกมากกว่า เนี่ยของหมีเนี่ยหมีเปิดไปตั้งสองร้อยโลหมียังไม่ได้เลย แต่แทโอนี่ซ้ำไปสามแล้ว อ่ะก็ในจบไปในส่วนคำถามแรกนะครับปาร์คคาร์ถ้าได้ก็ดีแต่ว่าปาร์คคาร์จะไม่ใช้ตอนนี้นะเอสปาด้าต้องใช้เลยตั้งแต่วันแรกนะครับ ไปตีวัวนะ ตอนนี้หมีอัวเก้าเรียบร้อยแล้ว เร็วไหม ก็เพียงแค่มีเอสปาด้าแค่นั้นแหละครับ แล้วก็ทำทีมใส่ของแค่นั้นเองจบแล้ว อันนี้ก็สรุปให้ฟังแล้วสำหรับคนที่จะ reroll อันนี้หมีแนะนำบิสกิต แล้วก็จะไปรับ ไอ ดี ก็บิสกิตบวกแทโอเลยอะแบบเข้าใจง่ายเลยก็สบายแล้ว อ่าทำไมคนข้ามไปมังกรไปไปตีวัวแล้วครับพีบีครับ โอ้โหคำตอบได้เลย คืออย่างนี้ มังกรเนี่ยมันจะมีเซต เอช พี ใช่ไหมอ่า แล้วก็เซตจุดอ่อน แล้วก็เซตโจมตี ซึ่งถามว่ามันดีไหมมันใช้แค่ช่วงต้นต้นเกมกลางเกมเองครับ มีแนะนำนะไปเซตวัวดีกว่าทำไมใช่ไหมเพราะว่าวัว drop ป้องกันอ่า อัตรา critical อัตรา critical เนี่ยใส่ตัวโจมตีแทบทุกตัวเลยครับ ถ้าเกิดจะไม่ใส่อัตรา critical ก็จะเป็นแค่แทโอ ซี หก เพราะว่าถ้าแทโอ ซี หก มันคีร้อยก็ไม่ต้องใส่ ก็ไปใส่ cri damage เบิ่มๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะนั้นแล้วช่วงต้นเกมถึงเกือบเกือบท้ายๆเกมเนี่ยใส่อัตราคีตัวโจมตีแทบทุกตัวเลย มีก็เลยไม่ตีมังกรไงก็เลยข้ามมาตีวัวเลยดีกว่าครับ ส่วนใหญ่เขาก็ทำกันแบบนี้หมดนะ มันค่อนข้างคุ้มกว่า อ่าต่อไปในส่วนอัตราบล็อกอันนี้ใส่แท้ง ตัวป้องกันเนี่ยอันนี้หมีพูดจริงๆนะใส่ตัวฮิวก็ได้ใส่ตัวซับก็ได้หมีก็ใส่สองตัวมันก็เล่นได้แต่อย่างถ้าเป็นลีน่าเนี่ยมันคิด เอช พี ใส่ของมังกรดีกว่าแต่ว่าหมีขี้เกียจครับใส่ป้องกันแล้วก็เอาออฟหลักอะเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์กับออฟรอง เอช พี เปอร์เซ็นต์มันก็ฮิวแรงอยู่ดีนะก็ประมาณนี้นะครับก็เลยขออนุญาตแนะนำมาวัวเลยดีกว่าครับดีกว่าเยอะ เพราะว่าเอ่อถ้าเราไปตีวัวตีมังกรเราก็ต้องมาใส่ เราก็ต้องมาตีตีมังกรเสร็จเราก็ต้องมาตีวัวต่อเอาเซตคีอยู่ดีก็มันก็เสียเวลาถูกป่ะ อ่ะแล้วต่อไป late game ก็มาเซตไฮด้าต่อนะครับ เซตไฮด้านี่เลยเพิ่มปริมาณความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อบอสแต่ว่าอันนี้ต้องรอ late game ก่อนนะ <laughs> ก็จบเรียบร้อยครับ อ่ะต่อไปเป็นส่วนแพ็คไหนคุ้มสำหรับหมีนะอ่ามันจะมีแพ็คไอฟรีหน้าไอที่เป็นตัวม่วงๆอันนั้นน่ะน่าเติมแต่หมีไม่ได้เติมนะหมี หมียังคิดว่าเวลาไม่หมดประหมดมันหมดที่เป็นตัวม่วงๆอ่ะหนึ่งพันหนึ่งร้อยสองตัวอันนั้นเอาไว้ปลดช่องอาวุธนะ มันจำเป็นมากครับ ก็ควรนะอันนี้ในส่วนอย่างแรกนะครับแล้วมันจะมีเออเปิดแฮโอบางทีมันจะมีเด้งมาขายตัวละ หนึ่งพัน นะก็แล้วแต่ถ้าใครจะจัด ซี หก ก็จัดไปเลยก็ได้ครับก็ดีกว่าไปเติมเองอ่ะเออ ต่อไปเป็นในส่วนไรถ้าเกิดเป็นคนสายงบน้อยมีแนะนำสามแพ็ครายเดือนแค่นี้พอแล้วครับมันได้อะไรบ้างเห็นไหมนี่ อ่า จำนวนครั้งต่อสู้เพิ่มขึ้นสามร้อยครั้งนะครับแล้วก็จำนวนสูงสุดกุญแจนั่นเองแล้วก็ได้รับทองอันนี้แหละดีไอ้รับทองเนี่ยเพราะว่าทองอ่ะใช้ไม่พอครับเนี่ยมีเหลือสี่แสนแล้วอัพอัพของทำอะไรไปเดียวก็หมด อ่าต่อไปเป็นสนับสนุนรูบี้รายวันก็คือการให้รูบี้เป็นรายวันนะครับนะแต่ว่าข้อดีก็คือได้รับ เอ พี อัศวินจากการผจญภัยเพิ่มเติมแล้วก็อัศวินจากการเพิ่มเติม สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็สำหรับสายฟาร์มก็ซื้อไปเถอะไงก็คุ้มนะครับถ้าใครกะเล่นยาวๆนะอันนี้ดีฝุดๆเลยเพราะว่าลดลดเวลารับกุญแจเห็นป่ะเหลือแค่หกสิบวิเองอันนี้ดีมากครับเพราะฉะนั้นสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยมีขออนุญาตแนะนำสามอันนี้ก็เพียงพอแล้ว ส่วนอันอื่นก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆอยากต้องการก็จัดได้แต่ว่ามีมาไว้สามอันนี้คุ้มสุดแล้วอันอื่นก็เฉยๆอะ เออพวกแพ็กเกจเริ่มต้นพวกนี้ก็คุ้มนะแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆต้องการอะไรมากกว่า อ่ะก็ประมาณนี้แหละครับ อ่ะก็เรียบร้อยครับอันนี้หมีก็ขออนุญาตแนะนำวิธี เอ่อการเริ่มมาทรงมีประสิทธิภาพก็คือบิสกิตแต่ว่าอย่างที่บอกคือถ้าใครไม่มีบิสกิตแล้วเปิดเนี่ยไม่ออกก็รอวันที่สามก็ได้ครับวันเอ้ยไม่ใช่วันที่สองตุลากระดานหมากรุกก็จะเปิดตรงนี้เราก็จะสามารถไปเลือกบิสกิตได้เหมือนกันช้าเร็วก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าได้ก่อนมันก็ตีบอสผ่านสิบห้าไปไวกว่าคนอื่นแค่นั้นเองครับก็ หลักๆก็มีอยู่แค่นี้เองครับ เออหมียังไม่ไปลงหอเลยคลิปมันสั้นเกินไปเดี๋ยวขออนุญาตไปตีหอเล่นดีกว่า อันนี้หมีทำเซตครบแล้วแต่ว่าแค่ห้าดาวแต่ตอนนี้คือสบายแล้วครับอ่ะเดี๋ยวหมีไปตีให้ดูนะ อืม เอ็ดออกครับ เอา ถ้าเอาแบบผ่านแบบง่ายๆก็คารอนเลย
เจตจำนงของธรรมชาติจงอยู่กับข้า
โอเค แต่จริงๆนะ หมีจะบอกว่า แบ็คโรสหมีก็มียิงหมู่แรงนะ ไม่เป็นไรครับ อย่างงี้ดีกว่า เอาอย่างเงี้ยไม่มีทางตายเลย อ่ะ แทโอ แล้วก็ เล แค่นี้แหละ เปี้ยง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 หาย เปี้ยงหาย จบ แล้วก็ฮิวสองตัว <laughs> ไม่มีทางตายเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปรีวิวสักสองตาแล้วกัน วันนี้ทั้งวันหมียังไม่ได้ตีเลย เพิ่งแบบทำคงทำของผ่านด่านอะไรเงี้ยเสร็จเองนะครับ ป๋าทำเซตคีมาแล้ว เอาไป ย้าย รบ ป๊บ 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 เมื่อกี้ ดูท่าป๋าฟันซะก่อน ปึ๊บ โอ้โห ติดคีอันเดียว คีเพิ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ครับ ยังน้อยอยู่นะ เดี๋ยวต้องไปทำเพิ่มนะครับ ตอนนี้มี เอ๊ะ ติดคีอันนี้สี่เลย เดี๋ยวหมีบอกแล้วตอนเนี้ยทำคีอ่ะ มันจะดีกว่าเซต เอ่อ มังกรเยอะเลยครับ เพราะว่าสุดท้ายเพื่อนๆไปทำเซตมังกรก็ต้องไปทำเซตคีอยู่ดี หมีพูดถูกปะ เอาเลยแนะนำครับ มาทำคีเถอะ ก็เสียเวลาฟรีๆอ่ะ เหมือนแบบ <laughs> มาตีมังกรเสร็จแล้วก็มาตีวัวต่อไม่ work ไม่ work มีแนะนำนะตอนนี้ถ้าอยากเอาแบบ end game ไวๆนะ
จงลิ้มรสความต่าง
ทำปาร์ตี้ไปตีวัว สิบเอ็ด ให้ได้ครับ จะได้ของ หก ดาว แค่นี้ก็ใส่เซตคีก็เล่นผ่านยาวๆแล้ว แล้วเดี๋ยวพอผ่านไปกว่าช่วงนี้ช่วงเกือบๆ late ๆแล้วก็ไปฟาร์มไฮด้าต่อก็จบแล้ว เนี่ยเห็นไหมสบายครับ แค่เลกับแทโอนี่ก็ผ่านหมดแล้วเห็นไหมปลาสาม skill ตายสาม skill ตายของรางวัลเบิ่มเบิ่ม
ทุกสรรพสิ่งล้วนสอดคล้องและกลมกลืน
แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มีบิสกิตก็เอาบิสกิตมาแทนคารอนก็ได้นะ ตัวฮิวแค่ลีน่าตัวเดียวก็พอแต่หมีไม่มีไง มันเอ็ดก็ไม่คุ้มครับ เพราะว่าถ้าเราได้บิสกิตมามันเอ็ดไปก็คือฟรีเลย เพราะเอ็ดก็ไม่ได้ลงอยู่ดี วิชาดาบสามพันโลก โอ้ย อันนี้ติดคีห้าดอกเลยครับ เป็นไง มันจะแรงกว่าเดิมเยอะเลยครับ แทโอข้อดีก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆทำ ซี หก ใช่ป่ะ มาติดคีทุกดอก เพื่อนๆก็ไม่ต้องใส่อัตราคีครับ ไปใส่พวกคี damage attack เปอร์เซ็นต์ แค่เนี้ย damage เบิ่มๆเลย แรงกว่าเดิมเป็นเท่าหนึ่งอะตอน ซี หก อะ โหด อ่ะ ผ่านนู้มีป๋าคนเดียวเพียงพอเลยสบายๆ อยู่ร่วมโลกกันไม่ได้แล้ว วิชาปีกดำจันทรา โคตรเวอร์เลยดาบอะไรวะ แม่งผ่าดวงจันทร์ได้ ไม่ตายอย่างนั้นเหรอ ได้เลย ไอ้ที่เหลือตัวนึง เออ โอเค ไม่งั้นเดี๋ยวใช้ท่าฟรีครับ แล้วนี่คือ เพลงดาบกรงเล็บ เหลือตัวหนึ่ง สองตัว เกิดแล้ว นี่ไง จิ้มให้ ราเชลใส่โจมตีจุดอ่อน สาม wave นี่หว่าไม่เป็นไรครับ เลก็ตายอยู่ดี เลมีสามดาว เลแม่งเปิดออกง่าย เนี่ย แล้วก็เลอีกทีหนึ่งก็ตายหมดแล้วครับ ปาร์ตี้ สบายสบาย นี่แน่ อ่ะ จบครับ แค่นี้เอง อ่ะ ก็เป็นการรีวิวผ่านหอ แต่เพียงเท่านี้ ก็ขอให้คนเล่นเกม Seven Knight Rebirth มีความสุขนะครับ อ่ะ แล้วเจอกันเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเกมนี้อยากให้ทำไกด์อะไรบอกได้เลย เดี๋ยว เดี๋ยวจัดทำให้ทันทีเลย อ่ะ แล้วเจอกันนะครับ
ษาจากธรรม